ชาดกชาติที่สามร้อยห้าสิบเจ็ด สกุณชาดก นกมีปัญญากับนกไร้ปัญญา ศิลปินทองแป้นพันบุปผา เป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผลบั้นปลายของผู้เชื่อฟังก็คือความเจริญรุ่งเรือง ส่วนผู้บ่เชื่อฟังก็ตรงกันข้าม พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ใดในโลกนี้บ่เชื่อฟังคำของผู้เจริญ ผู้นั้นย่อมถึงความพินาศ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ฟังเอ่ยฟังฟังเอาเรื่องสักกุณาน้อย บินวอยวอยอยู่ในป่า พวกเลือดอุ่นกะบินมา จับอยู่นอมันงาไม่ นอนานใด อยู่แต่โดนนอนานใด อยู่แต่โดนนอคนนอ เอ่ยเอ่ย นา แล้วมาจะได้เก้าเรื่องฝูงหมูสักกุณา อยู่ในลำสาขาดกวางโพใส่ตน จนว่าในฤดูแรง ลมแห้งนั้นมาพา งาไม่ลมพัดตองจนห่อนเกิดลูกไฟ แน่ว่าไม่เสียดไม่มันก็เกิดไฟลุกล่ามไปตามสาขา งาตายแต่ยามแดง พญาสักกุณาแจ้งบริวารบอกข่าวไฟสิไม่ตูนไม่ไว้เฝ้าอย่านานให้ยายหั่งยายบ้านไปก่อนอย่านอนหลับ นกได้ฟังก็เลยหับจือกระแสเสียงห้องพากันไปหาหม่องอาศัยต้นอื่นเอ้ ยนอพากันให้สะอื่นกะนิ่งมองอยู่เศร้า นกซุ่มหนึ่งกะผัดเบ้าเป็นตานายพญานก เห็นฝนตกหยดเดียวว่านาทีสิมีน้ำเห็นไฟลามกกไม้ปิวไปพอวีวีปัดบาหามองลีไฟสิไม่พวกหมูเฮา ซุ่มนกฟังปากเบ้าพญานกเลยหนีความปลอดภัยก็เลยมีนั่นบ่ตายสบายเนื้อ อีกหนึ่งซุ่มแจ้งเสือบ่ฟังไผมากล่าวโอ้ยนอไฟก็ไม่เจ้าเจ้าตายทิมจีบ่ยัง นิทานทำเพิ่นตั้งเป็นประโยชน์คำสอนบ่เสือฟังคำไผนั่นแม่นตายกองถอนผู้ฟังคำบ่มีหอนเจริญดีได้อยู่โอ้ยนอ สุภาษิตเขียนให้หูว่าดีได้เรากล่าวมาว่าเอวะเมปิ อิทธวุฒานัง โยวะกะยังนาวะพุทธะ คนดีโลกานีผู้ฟังความเจริญเน ผู้บ่ฟังนอแท้แท้นั่นคือลม แม่นลาเท้าตายนั่นคือลม แม่นลาเท้าตายผู้ฟังเอ่ยเอ่ยเอ่ย นอ
พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ใดในโลกนี้บ่เชื่อฟังคำของผู้เจริญ ผู้นั้นย่อมถึงความพินาศ